วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีได้รายงานว่าได้รับแจ้งเหตุจากพนักงานสาวห้างว่ามีรอยพญานาคขึ้นบนรถเก๋งของตนเองซึ่งจอดอยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ในหมู่บ้านแวร์ซาย ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จึงได้ไปทำการตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบรถคันดังกล่าวจอดอยู่หน้าบ้าน เป็นรถยนต์ยี่ห้อนิสสันสีดำ หมายเลขทะเบียน แปดสองศูนย์ห้า อุดรธานี โดยมีนางสาวประภาพรกองธรรม อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นพนักงานการเงินพรีเมียมเอาท์เล็ตอุดรธานี ซึ่งเป็นเจ้าของรถ มีรอยประหลาดลักษณะคล้ายสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่หรือรอยพญานาค อยู่บนบริเวณกระโปรงท้ายรถเก๋ง ทำให้ประหลาดใจคิดว่าจะให้โชคหรือว่าจะเจอเนื้อคู่ก็เป็นได้ นางสาวประภาพรกองธรรมได้เปิดเผยว่ารถคันนี้ตนได้ผ่อนซื้อมาเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือน ซึ่งตนก็เคยได้ซื้อหวยตามเลขป้ายทะเบียนรถคันนี้ก็ถูกมาแล้วสามงวดภายในปีนี้ โดยวานนี้ช่วงบ่ายได้มีรปภ.ของพรีเมียมเอาท์เล็ตอุดรธานีมาบอกว่ามีรอยประหลาดขึ้นอยู่บริเวณท้ายกระโปรงรถของตนจึงได้ลงมาดู พร้อมกับพนักงานที่ทำงานด้วยกัน ทุกคนเชื่อว่าเป็นรอยของพญานาค เนื่องจากตรงที่ตนเคยจอดรถเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ แล้วทางบริษัทได้มาสร้างเป็นพรีเมียมเอาท์เล็ตอุดรธานีทำการถมที่ดินสระน้ำเพื่อทำเป็นที่จอดรถอยู่ด้านหลังห้าง ทุกคนคิดว่าบริเวณดังกล่าวเคยเป็นสระน้ำ อาจเป็นเส้นทางขึ้นของพญานาคก็เป็นได้ หลังจากนั้นตนก็ได้ขับรถกลับมาบ้านปรึกษาญาติพี่น้อง คิดว่าเป็นเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น และก็ไม่เคยมีรอยพญานาคขึ้นมาบนรถของตนหรือพนักงานคนอื่นเลย เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอาจเป็นเรื่องดีที่ท่านอาจจะมาให้โชคหรือเจอเนื้อคู่ก็เป็นได้อย่างไรก็ตามตนก็ยังคงไม่นำรถไปล้าง ปล่อยให้รอยพญานาคจางหายไปก่อน จึงจะนำไปทำการล้างดังกล่าว